ไม่ได้ยินเลยไม่ใครอ่ะ
ไม่เบอร์สี่
ไม่ได้ยินเลย
ใช่เหรอเมื่อกี้ได้ยินเสียงคืดอยู่ เนี่ยเสียงไอเนี่ย
เนี่ยอะไรเห็นกระพริบกระพริบแต่ว่า ไม่ได้ยิน
เอ้าเหรอเมื่อกี้เสียงไอด้วยนะไม่ได้ยินเหรอ
ตั้งอันนี้หรือเปล่าตั้งว่าแบบเสียงที่ดังเกินระดับอ่ะ
ไม่แน่ใจนะ
อันนี้ตั้งไว้ก็เลยไม่ได้ยินถ้ามันดังเกินอ่ะ
อ๋อ นี่อะไรก็เข้าหูหมดอะ แน่ใจนะโดดเมืองเนี้ย
ก็ทุกคนตามหมดเลยอ่ะ
นี่
แล้วทุกคนเป็นอะไรต้องตามแต่แบบไม่ว่าจะอยู่เบอร์หนึ่งก็ตามอยู่เบอร์สามก็ตาม
ก็เห็นกุ๊กตามบ่อยอาจารย์กุ๊กตามบ่อยก็เลยตามตลอด
พี่กูก็ตามอยู่แล้วตามตลอดตามตลอดอยู่แล้ว แบบไปเลยจะไปไหนไปเลยได้หมดพี่กุ๊กอะ feel นั้น
เฮ้ยบอทแล้วทรงเนี้ย
บนหัวแบบ อิเล็กเคขะไม่เป็นตี้อะ
มีคนคนเดียวมั้ง ลงด้านซ้าย
ฉันยังดีหน่อย
โหดร้ายเกิน บอกเพื่อนเบอร์สี่ถ้าไอขนาดนี้หาหมอนะ
ไม่ได้ยิน น้อง
ให้ตายเถอะ
You wanna see doctor?
ไอขนาดนี้หาหมอนะเบอร์สี่ ให้ตายเถอะ
Warning ค่ะ
ไอตลอด ใช่ใช่ตึกสูงนะเล่นสุดแล้วแล้วก็ปีนบันไดเอาเอ้ยไม่ใช่ปีนหลังคาอ่ะได้อยู่ นี่อยู่นี่อยู่นี่
นั่นนั่นข้างหลัง ไอชิบหายไอบอท ไอบอทไอชิบหายไอชิบหาย มาบั่นทอนเลือดกูอีก ไหนอะ
แปลกเกิน เนี่ยไออ่ะ
ถามนี่ Are you okay? <laughs>
You are see doctor?
You เป็น <laughs>
Go to hospital <laughs> ไปกวนเขาอีก เดี๋ยวสักพักก็โดนครับผม
สักพักเดินมาลูกซองยัดเลย
<laughs> นี่ ที่มาร์กเลยที่ส้ม โอ้ยอมยอมยอม
ไง เขา
เอาไหมเอาไหม
แล้วจะมีแต่บอทไม่ได้นะ ท้ายเกมเหรอตึงๆท้ายเกมเหรอ
ไม่ตึงหรอกปัดเยอะขนาดนี้
ไหนอะ Right right โอเค <laughs> ที่สองใช้ได้เว้ย
ลูกซองว่ะ
<laughs> Nice
Beautiful
<laughs>
งงดิฝรั่งงง
งงไงใครก็งง เนี่ยถ้าเกิดว่าเรารออยู่ในวง รอจนหงำเหงือกอ่ะ
ใช่
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเม็ดเดียว ที่มาเป๊ะเป๊ะ
มีอีกตัวหนึงตรงนี้ แถวๆเนี้ย เฮ้ยมีเสียงบักกี้ปะ
ได้ยินได้ยิน
นี่ อ้าว
นี่คนอยู่นี่ คนอยู่นี่
จะมาร์กเหลืองอ่ะ
มาร์กเหลืองไม่แน่ใจ
ขอบวงด้วย
อ้าว
ชุดพรางเลย
โอเค อุ้ยโดนหัวเม็ดหนึ่งถอยยังไวอะ
ชาร์จเข่าปะ
จะชาร์จเลย ใช่ไหม
Get in, get in, get in the car. เอารถไปไม่เป็นไร
แปะนี่ก็ได้เออ
ตีเป็ด
อ่ารอดเฉย
อะไรนะ
ด้านหน้าครับผมสองตัว ขอระเบิดแม่นๆหน่อยละกัน
แฟดไป โดนว่ะ ไม่ได้ว่ะ ติดหญ้า
เรียบร้อย ข้างล่างอีกหนึ่งตัวครับ
ขอปั๊มยาแป๊บนึง
ได้เลยฮะ
ขอบคุณค่ะ ฮะ เก็บยามา13 อันให้ตายเถอะ ชีวิตนี้จะปั๊มแต่ยามั้ง <laughs> นี่ เก็บแบบเก็บไปเรื่อยอ่ะ เก็บไม่มองเลยว่าตัวเองมีอยู่เท่า
อ้าว แชมป์อีกวะเนี่ย
เอ้า DBS
โอ้โห
แบบไม่ปานีศพ โอ๊ย ไม่ใช่ตัวนี้ยิงละ โมซินอะ โมซินไหนไม่รู้อะ
โมซินปะเขา นี่โมซินอยู่เนี่ย
ใช้เมนบอร์ดเหรอ เมนบอร์ดเหรอ Z590 ค่ะ Z590 Gaming X
นี่อยู่นี่ โอเค
Chicken Dinner ยังจะชุบอีก ชุบขึ้นมาสนองชัยชนะ
ใช่ใช่ชุบขึ้นมาชุบขึ้นมา
การ์ดจอเหรอคะคอ